แซ่บเนาะ <laughs> อิ่มบ่ปะเลย
อืม
สั่งตื่มบ่ บ่สั่ง
บ่เอาละ
บ่เอาแล้ว <laughs> ถ้าบีมันสั่งตื่ม
บ่เอาละ
แน่ มื้อหน้าอยาก สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ โอเคนั่งเลยนั่งเลย ก็ตอนนี้เรา พาน้องปาลีมากินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งได้ไหนก็ได้
ไอ้อันนั้น อันนั้น
อ๋อ สบายดี บ่เดี๋ยวถามเขาเจ้าก่อนกินยังไง ฮะ กินเฟอติ มีหยังได้เกาะ อ๋อเนี่ย เราจะกินประเภทอาหารจานเดียว ข้าวผัดหมูไก่งัว ข้าวกะเพราหมู เอาข้าวขาหมูเด้อ
เอาข้าวหมู
โดยข้าวขาหมูหนึ่งบ่เดี๋ยวไปถามลาวก่อนว่าลาวสิเอาหยัง จะเอาเฟอติ
เอาเฟอเอา
ปาลีเด้อ ปาลีกินหยัง
เอาก็
เอาเฟอติ
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเอาเฟอสองข้าวขาหมูหนึ่ง โดย เฟองัวติ
ชิ้นได้เอา
เส้นน้อยเฟองัวเส้นน้อยแม่นเนาะ โอเค ปาลีเคยกินเฟอบ่เคยอ่ะ
อืม บ่ได้กินเพื่อ
บ่ได้กินเทื่อ บ่ได้กินจักเทื่อ
เลย
น้ำเอาลงลุ่มก็ได้นะ บ่ลองชิมอาหารประเภทจานเดียวเบิ่งแซ่บเด้ เฮาเอาอันน่ะ ข้าวขาหมู ว่าน้องสั่งข้าวขาหมู
สาวข้าวหมู
น้องนี่
เนี่ย
โดยน้องสิกินข้าวขาหมู <laughs> บ่เคยกินอ่ะ บ่เคยปาลีเคยกินบ่บ่เคย กินเฟอได้เนาะ <laughs> ຊື້ເຄື່ອງດື່ມເນາະ <laughs> ມາຊູກຳລັງ
อืม
ອ້າຍຕົງກູ <laughs> ເມື່ອຍບໍ່ອ້າຍ?
เมื่อย
ເມື່ອຍເນາະ ໄປໆມາໆເນາະ.
ເມື່ອຍ ຢ່າງນະ ມື້ຄືນນີ້
ປາລີ ກິນແນ່ນີ້ນະ ນ້ຳໝາກພ້າວ ຊື້ນ້ຳໝາກພ້າວມາໃຫ້ປາລີກິນ. ແກະໄດ້ບໍ່? ເອົາລອງເບິ່ງ ບໍ່ໄດ້.
ໂອເຄ.
ອ່ະ ແກ່ປາລີເດີ. ມື້ວານນີ້ໄປສີດຢາ
ມາສິບກຸຕຸກມາ.
<laughs> ເຮົາໂທມາແລ້ວເລັ່ງຕິ ຟ້າວມາເນາະ.
ອອກມາ.
ກິນນ້ຳໝາກພ້າວ ແຊບປາລີ ແຊບ. <laughs> ຄ່ອຍກິນເນາະ ຄ່ອຍກິນ. ມື້ຮືເນາະ ເຮົາໄປໄຊຍະ.
ເອົາມາໄດ້ ປະກອບເອກະສານໄດ້ແລ້ວ.
ດຽວນີ້ກໍຖືວ່າແລ້ວໝົດແລ້ວເນາະ.
ແລ້ວໝົດແລ້ວ.
ເອກະສານມີແຕ່ກັອບປີ້ໄດ້ ກັອບປີ້ບໍ່ຍາກ.
ແຕ່ກັອບປີ້ກໍຕິດຮູບສານນັ້ນເມືອ.
ແມ່ນແຫຼະ <laughs> ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວຊະ ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍໄປ ໄດ້ພາສປອດແລ້ວເຮົາກໍໄປໄທພຸ້ນ ໄປກວດເບິ່ງປາລີ ແລ້ວກໍພາກັນໄປທ່ຽວຫາເພິ່ນເດ້.
ຈ້ະ.
ຖ້າປົວໄດ້ກໍດີເນາະ ນ້ອງປາລີເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າປົວໄດ້ດີເນາະ.
ວ່າກັນ ເປັນອັນນີ້ເຮົາປົວແລ້ວ.
ແມ່ນເນາະ ໂອ້ 16 ປີເນາະ ຢ້ານວ່າແທ້ເດ້. ຕອນນີ້ກຳລັງລໍຖ້າອາຫານມາ. ປາລີກັບພໍ່ຂອງນ້ອງປາລີຫັ້ນສັ່ງເປັນເຝີ ກ໋ວຍຕຽວ. ມາແລ້ວອາຫານ ອັນນີ້ຜັກກັບ ຜັກກັບເຝີ ອັນນີ້ມັນແຈ່ວ ມັນຫຍັງ ແຈ່ວສຸກີ້ ອັນນັ້ນໝາກນາວເດ້ປາລີ.
ໃສ່ແຕ່ວ່າຄືກັນ ເອົາໄຟກ່ອນ
ຖ້າໄຟກ່ອນ ເອີ ມັນຖ້າໄຟ <laughs> ຖ້າອັນນ່າເຝີກ່ອນ. ຈັກໜ້ອຍກໍມາ. ເຄີຍພາປາລີມາກິນຢູ່ບໍ່?
ຮະ?
ເຄີຍພາປາລີມາກິນເຝີຢູ່ບໍ່?
ມາກິນເທື່ອ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືເຮົາສັ່ງມາເປັນເຂົ້າຂາໝູ ໂອ້ ໜ້າແຊບ <laughs> ໜ້າແຊບເລີຍ. ແຕ່ວ່າປາລີກັບພໍ່ຂອງປາລີຫັ້ນວ່າກິນເຝີ ກິນກ໋ວຍຕຽວ.
ลองชิมมันก่อน บ่ฮู้ว่าสิเห็นเฮาบ่ ลองชิมมันกันเด้อ
ได้
โอ้แซ่บ มาเด้อกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันมาเด้อ
ช่วงสาย
อันนี้น้ำซุปโอ้มันตาแซ่บ
นี่ตรงกันแล้วมึงยังอยู่เรียน นี่ว่าผมใส่น้ำมันเลย
บ่เดี๋ยวทาข้าวปลาลีก่อน
ลามเป๊ะ
<laughs> ถ้ากินพร้อมกันแล้วเนาะ <laughs> อยากกินข้าวบ่ปาลี อยาก ไอ้ตรงกูอยากอ่ะ
อ๋อตุ่ส้มมอดบ่ได้เขาเลยนะ
เร่งข้าวเลยเอา
หมดไปเฮ็ดบ่อยเนาะ ไปเฮ็ดบ่อยนะบ้านหมอพอดีหมอมาอักน้ำจะมา
คิดว่ากินข้าวเช้าแล้วบ่ได้เนาะ โอ้อยากโอ้จุนเดี๋ยวนี้
เอา
12โมงยัง 12โมงยังกับ12โมงยัง11นาที
น้ำมันเอาปีนขึ้นเป็นแม่ก่อนแม่ใส่ข้าวน้ำมันส่งตัวนี้แต่กลับมาขึ้นแม่ไม่เกี่ยวกัน
มาแล้วบัดนี้เฟิร์น เอา
อ๋อมาปากันกินข้าวเยอะน้องเอ้ย
ปาลี เอาเลยกินเลยเอามากินข้าวน้ำกันเนาะ
อ่า
ปาลีห้องเพิ่นกินข้าวน้ำเด้อ
ไปกินข้าวน้ำ
โดยกินข้าวน้ำกันเด้อเซียว
นั่น
โอ้ยวันเสาร์หรือมวยมันนั่น
กินข้าวสวย
โอ้จะได้จ้าค่ะ
เอาปาลีสิสร้างกินบ่นี่
มีเสีย
เอาซ้อนเนาะ เอาแบบนี้เนาะ
อ้าวนี่พวกพี่มาก่อนนะสู้ นะ อ๋อจะได้เอาดินก้อนมาสิวะ
ในเครื่องปรุง ถ้าที่ปรุงจะได้ก็บอกพ่อปรุงให้ก็ได้
เมื่อกี้เขียนเอาข้าวมา
พอลตี้ปาลีสมเลย
วันนั้นมาขี่รถมานะไอ้ทางรถ
ใส่สองอันเลย มักสมเนาะ
ที่เราไปห้ามนี่กันนะ เพราะมันจะเติมรถว่าไอ้ทางล้างรถแล้วมันเอาเห็นแล้วว่ามัน
นี่เป็นหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเนาะก็เป็นตาแซ่บอยู่เลย
แล้วเราไปต้องการเหรอพี่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะ สามคนด้วยกันตอนนี้อยู่ที่นครหลวงพระบาง
รอหมูซ่า ก็มาหาน้องนี่เนี่ย มากินพี่เลยสัว
เขาก็จะพี่
มานั่งนี่ล้างรถแล้วเหมือนนั่งลิ้นนี่เนี่ย
เมื่อถึงแล้วก็ นี่เจ้าจะก็
มันจะ
我转带我
เปลี่ยนกันผมเป็นติ๊กคันนึงมาตาที่อยู่ในสนามนี่ครับ
ซีมเบิ่งก่อนเด้อ จักหน่อยเค็มแหละ
เดี๋ยวเราจะไปมัน500,000 แล้วเขาบอกไปเลยทางเพื่อนการชวน
แซ่บบ่ปาลี
ป่าไอ้เป็น
แซ่บอ่ะ
เราก็เอาอยู่ที่
อยากกินบ่นี่ อยากกินมื้อหน้าสั่งเด้อ
ไปบ้านยังบ่ได้กินแล้ว
ไปบ้านบ่ได้กิน บ่มีแล้วอยู่เขตบ้านเฮา
ไปบ้านยังบ่ได้กิน
กินเลยบ่พอกินสั่งตืม บ่อิ่มสั่งตืม บ่สั่งตักสิ สั่ง
เราตายอ่ะ
เที่ยวที่ดิน
เขาเป็น แล้วข้ามมีไฟฟ้ามันเข้าเรือไฟฟ้าตลาดไฟฟ้าฉะนั้นพวกนี้แย่งเลย ในบ้านได้หมดแล้วถูกไหม เราพันในนาที่ทำมันได้170 บาทก่อน จ้างมันได้ปะ
แล้วพวกนั้นมันจึงว่าเขาคุ้มอยู่ดี
แล้วคุณก็มีแต่เรื่องก็ เรื่องก็ พา พามา ถึงล่านะ โน้
เอาแบบนี้เอาเนาะ เอาบ่ บ่เอา บ่ถ้าเอาเขาสิบอกเอามาให้ บ่เอา
เอาเอาเถอะจ้า
เอานี่นี่ เสียบใส่ปันปันแบบนี้
ผมนอนแล้วนะ นอน
เอาบ่
สวัสดีครับผมมา
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ชื่อรักเขาเป็นความ กำลังเรียนก็ยันขึ้นราคา เรียนอย่างนี้
เออมันจะปรับเพิ่มไม่ได้ เพิ่มอะไรก็ว่าเขาเป็นที่ดินเขาก็บอกเราว่าต้องมาแต่ละเบาๆต้องเป็นที่ดินทุกห้า
กำลังเรียนนะดีๆก็มาชื่อคุณซอชื่อฉันชื่อการเลยสองสามคน เอาชื่อรัก ตัวคุยคุยใหญ่แค่คำอย่างนี้
เออ
อ้าวตัวนี้เอา
แล้วมันเนี้ยเรื่องคำเนาะเรื่องวุ่นวายยัง
ปลาลิตักใส่แล้วก็ลาว เออแบบนั้นแหละ
แก้วของสามบุคานโอ้
เออ แบบนั้นจึงได้กิน
ไปเก็บคำมด
อ้าว
ก็ให้เราพวกเขาก็อยากเป็น90 ล้าน
มันโอ้ยว่า
ให้
วัวกับพวกมออยู่ก็ได้มา
ตัดเอาเนาะ
อยู่ในจะตีนะ
อยู่เรือนกินข้าว กินข้าวแบบนี้นี่ได้เนาะ ตักเอาเนาะ ครับ
ลัดแหละ นั่นแหละ
ตรงปูตัดให้
90 ล้านนะ
ตัดมันมุนกัน
ว่า ทางเขาน่ะก็เบิ่ง ทางมันจะอยู่ช่วงก็เบิ่ง
เอานั่นเดี๋ยวเถอะ
3 เมตรนี่นะเราจากเมตรลงไปไล่กัน
แบบนั้นได้เนาะ มันเป็นเส้นยาวบ่ได้
กูจะพูดชีวิตอยู่แล้ว ได้กูพูดจะชีวิตอยู่ กูก่อนเอาอันนั้นเข้านี่ นี่นะ เสียน้อย แต่น้อยก็ขึ้นราคามาพูดเสียรายเดือนเลยนะ แล้ว ของทุกสร้างกับคนเอานะ ที่ทางคนเอา นี่
ต้องกูผัก ปาลีกินบ่หมดตินี่ กิน
หนักกัน หนัก เขาเอาเบียร์มากลัวแล้วมันเฮ็ดเมี่ยงอยู่หรอ
เมื่อวานนี่ ฉีดยาสวนยังไง
เป็นยาที่ เขา
ฮะ
ฉีดยาเขา ยาเขา
ภูเขา
สั่งเบียร์
อันของเฮานี่ติ
ของเฮานี่
ก็มันไปซ่อนมันได้นะนี่นะ
10 กระตุกนี่มันไปเฮาคนเดียวแหละแล้วนี่ ผู้นี่ ห้า หก เจ็ด สูงสุด
เนาะ
เอาแข็งเนี่ย
สิตุกแต่เขาเป็นน้ำพอเดียวเด้อ
10กระตุกนี่หมดยาจักกล่องก็
นะยาฮ้อนยากินนะ
ยาตุกหนึงอ่ะ
บอกยาฮ้อน10ห่อ
เออใช้ยาฮ้อติ
ยากินยาฮ้อน
ฮ้อละตุกเนาะ ฮ้อหนึ่งจักพัน
อ๋อ10,000
13,000
10,000
10,000ก็บ่แพงเนาะ
เออ
มันก็ตายอ่ะ
ได้ละ สิกินวันนี้มันเช้าบ่มีแบบคูดมาแล้ว
เนาะ
ไม่ใช่อือป่ะเจ๊อือก็เหลือให้หนูว่าอันนั้นเออ
ชอบแบบนี้ได้หรือ
เออพูดเจ๊นะคุณจ้ะ
อืม
กินพลังงาน
โอ้โหเสียจุด
ไม่ได้มึงนี่ก็มามึงขึ้น ทีนี้มันก็เมา
ยาไทยแพงโพด
เนาะ
ตุกนึงเ700,000เลย
อ๋อ แต่ว่ามันก็ตายติ
อืม
ตายดีแล้วเนาะ
แล้วก็มาดีกว่าแล้ว
ตายได้ เจ้าซีราคาเนี่ยยากินจะบ่ซีในเข้า อยู่ที่เขาบ่เห็น รับพอรักซื้อนำพวกของกรรมกรก็นะ
อืม
ทำกินนี่เมียน เขา มากกรรมกร
อ๋อ คนหลักมาขายตัวดิ
อืม เราซื้อ เขาเรามาขาย ซื้อ เราไปซื้อ ตอนนี้ต้องใน25,000
อืม
แต่รุ่นซุ่มอยู่เวลา ก็หนึ่งก็หมดแล้ว ลาก็บอกว่า ก็มาเขาเรียกถูกนะถูกจะมาก้อนดังท่าเขาอยู่ มาเดือนหน่วยนะอ้วน หลังทำเดือนนะคือ สี่แก้ว
ปาลีเข้าโรงเรียนฮอดปหยังอ่ะ
บ่ได้เข้าเลยนะ
บ่ได้เข้าอ่ะ
มันสั่งย่างเนี่ย
เอาแล้วแต่ว่าปาลีเว้าภาษาลาวได้เนาะ
ได้ครับ
ไปเรียนเว้าจั่งใดมา
แล้วเนี่ย เขามีมวย คนลาวอีก
อ๋อมีหมู่เป็นคนลาว
อืม
แล้วก็ไปเล่นนำเขาติ อืม ดีได้เนาะ <laughs> เว้าภาษาลาวได้ส่ำนี้
ถ้ามีมวยคนลาวคนลาวค่ะก็มาเอ็นนำเขา
อ๋อ ก็เลยเว้าได้เนาะ
เดี๋ยว
อืม
ต้มเปื่อยไอ้สั่งปีอะไรเจ้า เออเขาหมักหมดต้มเปื่อย ไหน
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮากินหมดก่อนหมู่ <laughs> เฮาเป็นพระเอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ กินหมดก่อนหมู่ยังแต่ น้องปาลีกับพ่อบ่หมดเทื่อ กินเส้นนะ กินหลายๆได้อปาลีเด้อ
ดูแล้วยาเรางามที่เอาข้าวที่เขามาใส่ชุดมาดีดักตลอดที่เรามาเรียนนี่ เรื่องงานของการแล้วอยู่ห้องเจ้าของการเรียนเลย ຊ່ວຍຕອນໄອ້ລ້າງລົດນີ້ແຫຼະ.
ແຊບຢູ່ອາຫານຮ້ານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກິນກໍຈົນໝົດເລີຍ ແຊບເນາະ. <laughs> ເອົາເບິ່ງສະພາບລົດເຮົາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປລ້າງເທື່ອເນາະ ຍັງບໍ່ທັນເທື່ອ ໄວ້ໂອກາດດີໆໄປລ້າງ. ອ້າຍຕົງ ອີ່ມບໍ່?
ອີ່ມແລ້ວ.
ຖ້າບໍ່ອີ່ມສັ່ງຕື່ມ.
ພໍແລ້ວ.
<laughs> ພໍແລ້ວ. ຖ້າບໍ່ອີ່ມນະສັ່ງຕື່ມ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ແລ້ວ.
ອີ່ມເນາະ. ອີ່ມບໍ່ປາລີ? ສັ່ງຕື່ມບໍ່?
ບໍ່ເອົາລະ.
ບໍ່ເອົາແລ້ວ. <laughs> ຖ້າບໍ່ອີ່ມນະສັ່ງຕື່ມ.
ບໍ່ເອົາລະ.
ແນ່ ມື້ໜ້າຢາກກິນຄືອ້າຍລະບອກອ້າຍນະ ອ້າຍຊິສັ່ງໃຫ້ນະ. ຍັງຫຼາຍມື້ ເຮົາຍັງໄປເຮັດພາສປອດຕື່ມ ໄປວຽງເພິ່ນຕື່ມ. ເອົາເລີຍ ໄປເລີຍ ໄປເລືອກກິນ
ໄປຫາຢູ່ກິນບໍ່ເປັນໝູ່
ເນາະ. ມື້ໜ້າຄ່ອຍສັ່ງກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ໜ້າອາດຈະເອົາເມນູມາໃຫ້ເລືອກເລີຍນະ. ຢາກກິນມັນຫຍັງ.
ມີປະຫວັດກໍຍັງທົ່ວງານວ່າວັດແມ່ປູນ
ກັບປາປາ
ອັນໃດ?
ອີ່ມເຂົາ.
ຮະ?
ອີ່ມເຂົາ.
ອີ່ມ <laughs> ອີ່ມແລ້ວເນາະ. ກິນມັນໝົດ. <laughs> ໂອ້ ຮ້ານນີ້ແຊບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າໂທ້ ອາຫານແຊບຫຼາຍ. ເທົ່າໃດກໍ?
ມີເຝີສອງ
ມີເຝີສອງ ແລ້ວກໍເຂົ້າຂາໝູ ເອັມຮ້ອຍສອງ ນ້ຳມະພ້າວໜຶ່ງ.
ອັນຢ່າງລະ 12 36 ບວກ 95.
131,000 130,000
แซ่บ โดย โอ้แซ่บหลายอาหาร
ใช่เพิ่นลุกสิได้มานะ
ลูกแต่บ่แก้วมา
โอ้ พอว่าได้ใส่อัน
ผู้ใดกายไปกายมาก็ มาแวะได้เนาะ
ได้
ร้านนางตูอยู่ไสก่อนนี่นะ
บ้านนาเวียงคำ
บ้านนาเวียงคำเมืองหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางนะ
เบื้องนั้นไปเราบ้านนึงต่างหากเลย
น่ะ
เบื้องนั้นไปเราเอิ้นบ้านเวียงใหม่
อ๋อทางนั้นบ้านเวียงใหม่
อันนี้เป็นพแผนกศึกษาแขวง
โอ้นี่ต่อหน้าแผนกศึกษาแขวงเลย โอเค
ยาก เขาเจ้าเขาจะแปลหน้าแผนกศึกษาหลังหลัง
โดยโดยโอ้แซ่บอ่ะเจ้าของห้างก็ใจดี <laughs> ขอบใจหลาย
มาน้ามาแวะ
ๆโดยโดย
ใส่คำเราไปส่งเยอะเราก็ออกไป เงินมาเขา มันแล้ว
อิ่มบ่ อิ่ม
ตุ้ยโทรมาจะเอาออกมาส่งไปแย่
บ่เดี๋ยวถ้าพ่อมาเอา
เดี๋ยวถ้าตุ้ย เรามา
ความยุ่งยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยการไปการมาบ่ธรรมดา กินข้าวอิ่มแล้วพอมีแห้งบัดนี้น่ะขึ้นรถผู้เดียว โอเค โอเค เอาละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นหลังรถเขาก็มีฮอด มีแซมีฮอดกงรถยังบ่ได้เปลี่ยนเทื่อ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ที่สำคัญก็ให้กำลังใจทางน้องปาลีเนาะ เฮามาแล่นมาวิ่งเต้นทางด้าน เอกสารต่างๆนี่แหละโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดี